น้องเต้าหู้พูดถึงเมืองไทยค่ะ หลังจากที่ถูกขโมยกระเป๋าไปอย่างลั่นว่าแม้เป็นผู้เสียหาย แต่ว่าในนั้นก็ยังมีโชคดีค่ะ น้องเต้าหู้นะคะสาวจีนขวัญใจชาวเน็ตค่ะ ที่ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะ ชื่นชอบการเดินตลาดและก็อาหารสตรีทฟู้ดเมืองไทยเอามากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้สร้างตำนานสั่งเต้าหู้ค่ะ แต่ว่าเธอพูดไม่ชัดนะคะ ออกเสียงว่าตู้หู้ด้วยความพยายามจะพูดภาษาไทยของเธอค่ะ ก็กลับน่ารักน่าเอ็นดูจนกลายไปเป็นไวรัลค่ะ มากกว่า 20 ล้านวิวไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ ขณะที่น้องเต้าหู้เนี่ยกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการช้อปปิ้งในห้างบิ๊กซีนะคะ กระเป๋าถือของเธอที่แขวนเอาไว้กับรถเข็นดันหายไปค่ะ ซึ่งภายในนั้นก็มีของใช้ส่วนตัวที่มีมูลค่าร่วมเกือบหมื่นบาทค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้ไม่มีเงินสดนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเขาไปขอเจ้าหน้าที่ดูกล้องค่ะ กล้องวงจรปิดเนี่ยกลับพบว่าไอ้จุดที่น่าสงสัยว่าเป็นจุดที่กระเป๋าได้หายไปนะคะ มันกลับไม่มีกล้องติดอยู่ค่ะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถตามจับคนร้ายได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอบรรดาแฟนคลับต่างๆเขารู้เรื่องเข้า ก็เลยส่งข้อความแสดงความห่วงใยให้กับน้องเต้าหู้ค่ะ ซึ่งน้องเต้าหู้เขาก็ได้อ่านข้อความนั้นนะคะ แล้วเธอก็ตอบแชทเป็นภาษาไทยค่ะ เพื่อสื่อว่าตัวของน้องยอมรับในความสูญเสียครั้งนี้นะคะ ซึ่งน้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว น้องไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และก็หวังว่าบทเรียนที่น้องได้เรียนรู้ก็จะช่วยให้บิ๊กซีนั้นพัฒนาการจัดการด้านความปลอดภัยให้ดีขึ้น แล้วก็ยังยืนยันแถมท้ายค่ะว่าประเทศไทยยังเป็นเมืองที่มีเสน่ห์สำหรับเธออยู่แล้วต่อมาภายหลังคุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่ากระเป๋านั้นตกลงหาเจอไหม ต่อมาภายหลังค่ะบิ๊กซีและเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันสืบหาค่ะ จนพบกับกระเป๋าของน้องเต้าหู้ แต่ว่าของทุกอย่างหายไปแล้วนะคะ ยกเว้นกล้องถ่ายรูปที่ยังเหลืออยู่ค่ะก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เอากล้องถ่ายรูปไปด้วย ผลสุดท้ายน้องเต้าหู้ก็เลยโพสต์ข้อความจากใจค่ะถึงประเทศไทยบอกว่าก่อนอื่นเลยโปรดรับคำขอบคุณด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งของฉัน ขอบคุณตำรวจที่ดีของประชาชน ขอบคุณบิ๊กซีที่ใส่ใจแล้วก็ห่วงใยอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ไม่มีคำพูดใดที่จะแสดงความขอบคุณของฉันได้ แม้ว่าฉันจะเป็นผู้เสียหายนะ แต่ว่าฉันก็เป็นผู้โชคดีเช่นกัน ฉันโชคดีเพราะทุกๆคน ฉันขอโทษที่ทำให้ทุกคนทำงานหนัก ขอบคุณแฟนๆ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ปลอบโยนฉันเสมอ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือในชีวิตจริง เมื่อฉันได้พบคุณ หัวใจของฉันก็เหมือนละลาย ราวกับได้เจอ พบกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ในเวลานี้ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณจากใจจริง และก็ขอแสดงความเคารพสถานีตำรวจปทุมธานีอีกครั้ง ค่ะทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเต้าหู้ด้วยนะคะ ที่เจอของแล้วนะคะ แม้ว่าจะได้กลับมาแค่กล้องก็ตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเต้าหู้เช่นกันค่ะ ที่ทำให้เราชาวไทยมีความสุขกับความสดใสน่ารักของน้องนะคะ